แบกชีวิต พอเกิดมาก็เป็นหนี้ อยู่อย่างนี้ ทำอย่างไรก็ไม่พ้น อยากจะมี เงินไม่พอต้องขอผ่อน หากเดือดร้อน ก็จะยอมสู้อดทน
สวัสดีครับทุกบ่ายวันเสาร์ทางช่องเจ็ดสีอย่างนี้ครับพบกับผมปราบยุทธพิชัยกับรายการดีๆรายการเดียวนะครับที่มาช่วยคน Thai ปลดหนี้ แล้วตอนนี้ครับผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะครับวันนี้ผมมีหน้าที่สำคัญอยู่หนึ่งอย่างครับนั่นก็คือการที่จะต้องทำให้เด็กดีๆคนหนึ่งหมดหนี้ แล้ววันนี้เช่นเดียวกันนะครับผมมีเรื่องราวดีๆของเยาวชนคนหนึ่งนะครับที่ต้องกู้เงินเรียนตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ครับถึงแม้ว่าชีวิตจะลำบากสักแค่ไหนนะครับเธอก็ดิ้นรนแล้วก็อดทนสู้ทุกอย่างครับเพื่อให้ได้เรียนหนังสือ แล้วทุกวันนี้เธอผ่านอะไรมาบ้างเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ
หนูชื่อนางสาวกัญญารัตน์วงศ์ธรรมค่ะ ชื่อเล่นชื่อฝ้าย อายุ สิบเก้า ปีค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษค่ะ
ภาษาอังกฤษนี่เรียนแล้วมันมันสนุกตรงไหนลูก
มัน หนูอยากจะฟัง อยากจะพูด อยากจะท่องทุกวันอย่างเงี้ยเลยค่ะ มันมันสนุกอะค่ะ มันเรียนแล้วไม่เบื่อ อาจารย์เขาก็บอกว่าเวลาเราจะเรียนอะไร เราก็เลือกที่เราไม่มองนาฬิกาว่า เอ๊ะ มันจะเวลามันจะเมื่อไหร่มันจะหมดชั่วโมง เมื่อไหร่มันจะผ่านไปอย่างเงี้ยค่ะ
วันที่เราเรียนเรามีงานอะไรที่ต้องทำเพิ่มเติมไหมครับลูก
มีค่ะ อย่างวันจันทร์หนูก็จะว่างช่วงเช้า หนูก็ทำงานที่องค์การค่ะ องค์การนักศึกษาในมหาลัยนี่แหละค่ะ ทำงานชั่วโมงละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ
ครับ
วันอย่างจันทร์ถึงศุกร์หนูก็มีเวลาวันละสามชั่วโมง วันละสองชั่วโมง รวมๆแล้วก็ประมาณ สองร้อย น่าจะได้ค่ะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้าเกิดกลับบ้านหนูก็กลับไปขายโจ๊ก
แล้วขายโจ๊กนี่วันละเท่าไหร่ครับลูก
วันละร้อยบาทค่ะ
อ๋อถ้ามีขายโจ๊กด้วยเราก็จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
หนึ่งร้อยบาท ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นสามถึงสี่ร้อยบาท
ใช่ ก็แบ่งเป็นอีกส่วนหนึ่งสำหรับไว้ใช้ในการเรียน อีกส่วนหนึ่งก็เอาไว้กินข้าว
ทั้งเอาไว้เรียนด้วยแล้วก็ดูแลตัวเองด้วย
ค่ะ ใช่
โอ้โหมัน มันก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่มีอาชีพอะไรครับฝ้าย
พ่อหนูก็เก็บของเก่าค่ะ ตีสี่ตีห้าก็ออกไปแล้วค่ะ ไปหาเล็ก เช้ามาลูกจะได้มีกับข้าวกินอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาที่พ่อคนนี้ตีสี่ตีห้าออกไปเนี่ยทุกวันทุกวันลูกคนนี้รู้สึกยังไงครับลูก
ค่ะ ก็หนูเมื่อไหร่ หนูจะทำให้พ่อเขาสบายได้ พ่อจะไม่ต้องออกไปตอนตีสี่ตีห้าได้นอนตื่น ได้นอนเต็มอิ่มเหมือนคนอื่นเขาบ้างเงี้ยค่ะ
อายไหมลูก
ไม่อายค่ะ คือเงินที่พ่อเขาไปลำบากเก็บขวดเก็บเหล็กมาก็มาซื้อข้าวให้เรากิน ถ้าเราอายก็เหมือนเราอายข้าวที่เรากินเข้าไปด้วย เมื่อก่อนถ้าเกิดแม่เขาอยู่พ่อเขาก็ต้องหาให้แม่กินด้วยให้หนูกินด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้คุณแม่
เสียแล้วค่ะ
นานหรือยังครับลูก
อืมเมื่อปีที่แล้วค่ะ
ภูมิใจไหมครับกับ กับกองขยะ กับของเก่าที่ทุกคนก็ทิ้ง ภูมิใจไหมกับสิ่งที่พ่อเราเนี่ย ไปเอาสิ่งที่ทุกคนเห็นว่ามันไม่มีค่าแต่มันมีค่าสำหรับคุณพ่อเราและเลี้ยงดูลูกคนหนึ่งมาจนถึงทุกวันนี้ได้ภูมิใจกับคำว่า
ค่ะ
ลูกของคนเก็บของเก่าขายไหมลูก
ภูมิใจค่ะ ถ้าเกิดคนอื่นเขารู้ว่า คนเก็บขยะคนหนึ่ง แต่ว่าทำมีลูกแล้วก็สามารถทำให้ลูกมาถึงทุกวันนี้ได้ หนูว่าเขาคงจะชื่นชมพ่อหนู แล้วก็ต้องภูมิใจในตัวหนู แล้วก็ ต้องเห็นว่า มันเป็น เรื่องที่น่ายินดี อยากจะบอกพ่อว่ารอหนูอีกสี่ปีนะคะ อีกแป๊บเดียวค่ะ อีกสี่ปีพ่อจะได้กิน กินอาหารที่ดีๆ แล้วก็ แล้วก็ไม่ต้องไป ออกไปหาเหล็ก ลำบากแล้วค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งนะครับที่เขาภูมิใจในสิ่งที่เขามีและเขาก็ภูมิใจในสิ่งที่เขาเป็นนะครับคนเรานะครับถ้าหากรู้จักคำว่าพอเพียงและก็รู้จักคำว่าเพียงพอชีวิตมันก็จะมีแต่ความสุขเพราะความสุขของคนเรามันเกิดจากใจที่รู้จักพอและก็ที่สำคัญนะครับไม่ว่าเราจะเกิดมาเป็นลูกใครหรือว่าพ่อแม่จะทำอาชีพอะไรแต่เราเลือกที่จะเป็นและก็เลือกที่จะทำในสิ่งดีๆได้ครับชีวิตคนเรามันอยู่ที่วิธีคิดและการปฏิบัติตัวครับ หนูใช้ชีวิตที่ถูกต้องแล้วลูก พี่ขอให้หนูโชคดีนะครับ
ค่ะ
วันนี้เป็นหนี้เท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นหกค่ะ
เรามี วงเงินให้ห้าหมื่นบาทเราสามารถปลดหนี้ให้ห้าหมื่นบาทแต่พี่ปราบกับพี่ตี๋อ้วนนี่ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้เลย
ค่ะ
ใจสู้ไหมครับ
สู้ค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พี่อยากเห็นฝ้ายที่มีรอยยิ้มกับพี่เมื่อตอนแรก <laughs> พี่ขอให้น้องฝ้ายโชคดีนะครับเชิญครับ
ค่ะ
ที่ รู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
พบกับน้องนักศึกษาและคุณปราบยุทธพิชัย
ครับสวัสดีครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
สวัสดีฮะ โอ้โห น้องชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องฝ้ายครับ
น้องฝ้ายนะอ้าวปรบมือให้คุณปราบหน่อยคร
ครับผม ขอบคุณมากคัรับ
บอ้าววันนี้เดี๋ยวเราจะปลดหนี้ให้กับน้องฝ้ายมีเกมสองเกมให้เลือกนะคะเป็นเกมของพี่ปราบกับเกมพี่ตี๋อ้วนนะฮะเลือกใครคะ
พี่ปราบค่ะ
พี่ปราบอ่ะถ้างั้นไปดูเลยครับ
กติกาปาปักเป้าของเราก็มีอยู่ว่าภายในเวลาหนึ่งนาทีครับผู้เข้าแข่งขันจะต้องปาลูกดอกให้เข้าเป้าเงินรางวัลให้ได้มากที่สุดถ้าทำได้รับเงินรางวัลตามจำนวนไปเลยครับ
พร้อม เตรียมตัว เดี๋ยวนาฬิกาเสีย หนึ่ง สอง ไปแล้ว โอ้โหนี่มาแล้วไขแล้ว สิบวินาทีแล้ว เร็วหน่อยเร็วหน่อยฝ้าย เล็งด้วยนะเล็งด้วย เล็งด้วย เล็งดีๆโอ้โหไม่โดนป่าไปไหนนะโอ้โห ป่าเข้าแท่นหมดเลยหมื่นหนึ่งแล้วโอ้โห โอ้โห เอาเร็วอันที่สองมาอยู่ไหนตีเลย ดีมากเอาเร็ว สามสิบวินาทีนะครับ เอ้ยไปปาทำไมอันเก่าโอ้โห แหม เยี่ยมเลย โอ้โห แล้วเหลือสิบห้าวิสุดท้าย แล้ว สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า โอ้โห ปากันไปฝุ่นตลบมาแหแล้วเป็นตัวเลขล้วนๆอายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้นี่ได้ไป สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท วันนี้ครับผอ.โรงเรียนวัดช่อม่วงนะครับคุณศักดิ์ชัยกิ่งไม้กลางนะฮะจะเป็นตัวแทนมามอบเงินนะฮะให้กับน้องฝ้ายของเรานะครับวันนี้ครับรายการปลดหนี้ร่วมกับไฮยีนแม็กนะครับมอบให้นะฮะน้องฝ้าย สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีเรื่องราวของลูกผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ชีวิตของเธอนั้นกำลังเผชิญกับความยากลำบากครับเพราะหลังจากที่เธอป่วยเป็นอัมพฤกษ์แล้วนะครับเธอก็ไม่สามารถที่จะทำงานหนักๆได้อีกเลยทำให้ทุกวันนี้นะครับเธอก็ได้แค่ทำมาหากินรับจ้างเขากินไปวันๆเท่านั้นเอง เธอเล่าให้เราฟังนะครับว่าด้วยความจนของเธอเธอต้องไปอาศัยข้าวจากวัดครับเพื่อที่จะเลี้ยงดูลูกๆของเธอถึงแม้ว่าบางครั้งนะครับข้าวที่ได้มามันจะบูดแต่ก็ต้องกินครับกินเพื่อให้ท้องเนี่ยมันหายหิวแล้วก็มีอยู่หลายครั้งนะครับที่เธอรู้สึกอายอายเพราะว่าไปแย่งข้าวแมวข้าวหมาเอามาให้ลูกกิน
ก็มีการค้าขายนี่แหละ ก็ค้าขายเรื่อยมาแล้วก็มาเจ็บ มาเจ็บมาสามปี สามปีนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็รอแฟนทำงานอย่างเดียวคนเดียวเขาก็เอาทุกอย่างอะนะแล้วแต่ใครมาจ้างรับจ้างไดหญ้า ปลูกกล้วยพื้นดิน เขาเอาหมด แล้วแต่ใครจ้างทำอะไรรู้สึกเสียใจ ว่าเออเราสู้สาทำมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยไม่มีเงินเก็บเลยสักบาทแล้วก็เสียใจลูกๆไม่ได้เรียน มาช่วงหลังนี่แฟนก็ทำงานไม่ค่อยได้แบบพอหน้าแล้งมันไม่มีรายได้อะไรอ่ะ หน้าแล้งมันก็แล้ง ปลูกกล้วยก็ไม่รอดแบบเนี้ย ถ้าเป็นเจ้าที่ว่าเขามีน้ำรดเขาก็ปลูกได้ แต่เจ้าไหนไม่มีน้ำรดเขาก็ไม่ปลูกมันแล้ง ก็สงสารเขาอะนะ คือเขาทำคนเดียว แล้วก็กินใช้กันทั้งครอบครัวเงี้ย ก็เสียใจนะที่ว่าเออไม่มีให้ลูกกินไม่มีให้ลูกใช้เงี้ยอยากให้ลูกเหมือนคนอื่นทีนี้เราทำไม่ได้เมื่อก่อนนี่ขอวัดกินนะ ก็ขอในวัดมีพระอยู่องค์หนึ่งแกสงสารแกเอาข้าวเอากลับมาให้ บางครั้งเราก็เก็บไว้จนบูด บูดก็ต้องกิน ทั้งๆที่รู้ว่าบูด แต่มันไม่มีอะไรกินก็ต้องกินกันอ่ะ ก็เสียใจคือไม่มีอะไรให้ลูกกินอ่ะ บอกตัวเองเออถ้าแม่หายแล้วแม่จะหาของดีๆให้ลูกกิน ก็บอกลูกนะเออกินไปก่อนเถอะลูกท้องหมูท้องหมากินไปเลย ก็กินกันสองคนแม่ลูก ก็สงสารลูกนะอย่างเรานี่เออเรายอมอด เรายอมอดเพื่อลูกเพื่อผัวได้อะ คือให้เขากินกันให้อิ่มอะไรเงี้ย เราอดได้
ความฝันของแม่คอยเตือนเสมอ สิ่งเดียวที่แม่อยากเจอเพียงอยากเห็นลูกเป็นคนดี แก้วแหวนเงินทองนำมากองทั่วพื้นปฐพี ทรัพย์สินนอกกายเรานี้ใช่สิ่งที่แม่นี้ต้องการ
เอาละครับในการปลดหนี้ในครึ่งแรกนี้ครับ เราจะใช้ความสามารถในการขนลูกตาลของลูกเขยคุณป้ามาใช้ในการปลดหนี้ในครึ่งแรกกับเรา และลูกตาลจะช่วยสังหารหนี้ที่เป็นอยู่ได้หรือไม่ต้องลุ้นเล่าใจช่วยอย่างหนักครับในการปลดหนี้ในครึ่งแรกกับด่านที่มีชื่อว่า ลูกตาลลอยหนี้
ขอต้อนรับสู่รายการปลดหนี้ครึ่งแรกนะครับเราจะทำการปลดหนี้แล้ววันนี้มาที่วัดช่อม่วงนะฮะใช้สถานที่เราขอบคุณมากครับชาวเพชรบุรี วันนี้เห็นไหมครับเสียงปรบมือเกรียวกราวมากแทบจะไม่หยุดหย่อนเลยเพราะว่าเขากำลังจะปรบมือต้อนรับดาราสาวแสนสวยมาปลดหนี้เป็นครั้งแรกเลยนะฮะพบกับน้องโมอามินา เดี๋ยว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  ผมตะโกนเรียกน้องโมอามินา นี่มันกรดอะมิโนนี่ คุณป้าชื่ออะไรครับ
ทองเพียรช่างทองเอ้ยพามณีค่ะ
ทองเพียรผมเรียกโมอามินาดาราทำไมป้าวิ่งมาทำอะไรครับ ป้าเป็นใครครับ
มาปลดหนี้ค่ะ
อ๋อป้ามาปลดหนี้แล้วใครจะปลดหนี้ให้ป้า
ลูกเขยค่ะ
ลูกเขยเอาแล้วลูกเขยไปไหนอ่ะ
มันไปรับดาราตั้งแต่เช้ายังไม่เห็นมาเลย
ไป อ๋อไปรับโมอามินาเหรอแล้วป่านนี้มันไปไหนเนี่ยฮะ ไปมุดหัวที่ไหนไม่รู้เอามาพอดีเลยโอ้โห
สุดยอด
โอเคสุดยอดเลยลงมานี่สิเอาปรบมือต้อนรับน้องโมหน่อย สวยไหม เพิ่งคบกัน ชอบไหม เขาก็พูดอย่างนี้ ชอบดูละครที่เขาเล่นไหม ดูทุกวัน วันนี้มาช่วยปลดหนี้ไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
ไหวนะฮะโอ้นี่สวยจังเลยว้าว เดี๋ยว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  อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลิ้นใครอะ
เมียครับ
เมีย บอกแกแล้วไงรับดาราเกรงใจเมียบ้างแล้วใจเย็นใจเย็นใจเดี๋ยวใจเย็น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 โอ้ยตายแล้วเอามีดมาทำอะไร
เอามาให้แฟนปลดหนี้
อ๋อเอามาให้แฟนปลดหนี้ตายวิ่งมาซะน่ากลัวเลย แล้ววิ่งมาไม่ธรรมดานะ ตกใจหมดเลยอ๋อตกลงวันนี้จะใช้มีดปลดหนี้
ครับ
บอกแกนะเวลาไปรับผู้หญิงดูลาดดูราวบ้างแล้วถ้าเกิดเขามาเข้ามาฟันเราทำไงเนี่ยฮะ
อุ้ย
ฮะ
อุ้ย
อุ้ยเหยียบตีน ขอโทษที พี่ไม่ทันมอง กลัวเมียเองจัดเลยไปเหยียบตีนเองเข้า เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้โมอามินากับน้องหลิมจะช่วยป้ากดอะมิโนยังไง
กติกาลูกตาลลอยหนี้ของเราก็มีอยู่ว่าผู้เข้าแข่งขันครับจะต้องขนลูกตาลจำนวนทั้งหมดเก้าทลายด้วยกันภายในเวลาหนึ่งนาทีถ้าทำได้ปลดหนี้ไปนะครับ สามหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท
พร้อมนะ เตรียมตัวขอให้โชคดีหนึ่งนาทีปลดหนี้ให้แม่ยาย หนึ่ง สอง เอาเร็ว มาแล้ว เอาโมตัดเลยดีมาก เอาดี เอาไป สิบห้าวินาทีแล้วครับไปเลย คันที่สอง ระวังรถด้วย สามสิบวินาทีแล้วครับเร็ว สามสิบห้าวินาที เร็วครับสี่สิบวินาทีแล้ว เอาเร็วโอ้โหตัดไม่ขาดตัดไม่ขาดเร็ว โอ้โห รถรถบรรทุกตาลเนี่ย เหมือนกับมีเกียร์แบบดิฟยังไงอย่างนั้น จอดเข้าไป ดีมากเดินจิกโกมาเลยครับโมอามินาหลังจากที่ทำภารกิจสำเร็จลุล่วงนะฮะแต่ถ้าตะกี้ท่านสังเกตดีๆว่านางเอกคนสวยของเราเวลาตัดนี่หนักแน่นมากนะฮะแต่เวลาวิ่งไปตัด อาเชิญเชิญคุณหลิมเชิญ อ้าวมาดูกันครับหนึ่งนาทีถ้าเกิดว่าไม่เกินหนึ่งนาทีปลดหนี้ให้แม่ยายได้ แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งไปถามอะไรเขานะ แค่หายใจตรงนี้ก็ นะฮะ หนึ่งนาทีทำเวลาไปห้าสิบเอ็ดวินาทีครับ แม่ ดีใจด้วย วันนี้คุณป้าและลูกเขยนะฮะก็เตรียมมารับรางวัลจากทางรายการนะฮะโดยหลิมเป็นคนปลดหนี้ให้วันนี้เราเรียนเชิญปลัดอบตหนองกระเจ็ดนะฮะคุณบันเทิงเกศสุริวงศ์นะฮะมาเป็นตัวแทนมอบเงินปลดหนี้ สามหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท
เอาละครับในการปลดหนี้ในครึ่งหลังนี้ครับ เราจะใช้ความสามารถในการขนตับจากของลูกเขยคุณป้ามาใช้ในการปลดหนี้ในครึ่งหลังกับเรา และตับจากจะช่วยลากหนี้ออกไปจากชีวิตได้หรือไม่ ลุ้นแล้วใจช่วยอย่างนะครับในการปลดหนี้ในครึ่งหลังกับด่านที่มีชื่อว่า จากกันด้วยดี
เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการปลดหนี้ในตอนนี้นะฮะก็คงจะได้ดูประวัติของคุณป้าไปแล้วในตอนต้นรายการนะฮะโดยการตัดต่อของจอร์จหมูกัดของเรานะฮะโปรดิวเซอร์ของเราก็ได้ตัดต่อประวัติซึ้งๆให้ชมไปแล้วนะฮะแต่ความลำบากของครอบครัวนี้บางทีนี่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมต้องไม่เคยกินนี่แน่เลย เคยกินข้าวบูดไหม ข้าวบูด
ข้าวบูด
เออ
ข้าวเสีย
ข้าวเสียแล้วอ่ะครอบครัวเนี้ยไม่มีข้าวกินต้องไปขอข้าววัดนะฮะขอข้าววัดมาแล้วข้าวนั้นนะบูดแล้วก็ต้องกินด้วยใครกินครับข้าวบูดป้าเหรอ
ป้ากับลูกคนเล็กค่ะ
แล้วทำไมป้าต้องกินข้าวบูดเพราะอะไร
มันไม่มีกินค่ะ
มันไม่มีกินน่ะนะคนมันไม่มีกินนะครับถึงเวลานั้นน่ะก็ไปขอข้าววัดมาแล้วข้าวมันบูดอ่ะก็ต้องกินเพราะไม่กินมันก็ไม่มีอะไรกินนี่คือหนึ่งในความลำบากของครอบครัวนี้ที่ต้องประสบพบเจอนะฮะเรียกได้ว่า นะจนจริงๆอ่ะแล้วตัวป้าเองก็เห็นบอกเป็นอัมพฤกษ์ใช่ไหม อัมพฤกษ์ครึ่งซีกด้วยนะก็ยังฝืนทำงานอยู่ทุกวันนี้เองนะฮะ ก็วันนี้ก็ปลดหนี้ไม่ได้ก็เลยต้องให้ลูกเขยปลดหนี้แทนใช่ไหมวันนี้ยินดี
ยินดีครับ
ที่จะช่วยครอบครัว
เต็มใจครับ
เอาละเดี๋ยววันนี้เรามาดูนะฮะก็ดูว่าวันนี้คุณป้าของเราเนี่ยจะหมดหนี้หรือเปล่าเพราะว่ากู้มาลงทุนอะไรก็รู้สึกว่า เป็นหนี้หมดเลย
ขาดทุนหมด
ฮะ
ขาดทุนหมด
ขาดทุนหมดเลยนะจนวันนี้นะฮะก็เป็นหนี้มากี่ปีแล้ว
สี่เจ็ดแปดปี
เจ็ดแปดปีแล้วอ่าเดี๋ยวเราไปดูกติกาเกมสอนดีกว่าน้องโมยินดีช่วยเนาะ นะยินดีน้องโมได้ฟังแบบนี้แล้วตกใจตอนนั้นน้องพูดเล่นก็กินข้าวบูดจริงๆนะนะเดี๋ยวเราจะไปดูนะฮะอึ้งเลยน้องโมอึ้งเลยกินข้าวบูดนะฮะโอเคงั้นไปดูกติกาเลยครับ
กติกาจากกันด้วยดีก็มีอยู่ว่าผู้เข้าแข่งขันครับจะต้องขนตับจากจำนวนทั้งหมดสามมัดด้วยกันภายในเวลาหนึ่งนาทีถ้าทำได้ปลดหนี้ไปนะครับ สามหมื่นหกร้อยแปดสิบบาท
พร้อมไหม
ผมครับ
วันนี้มีใครมาช่วย
เมียครับ
เสียงอ่อยเมีย กำลังใจโทษทนไหม
มาก
หอมแก้มสักทีก่อนสิเออ เอามา เอาเกม หอมสักทีหนึ่งก่อนก่อนไปนะ ก่อนไปช่วย เดี๋ยวให้กำลังใจหน่อย เกมหอมหน่อยสิเกม เออหอมแก้มหน่อยสิให้กำลังใจกันดูเช็ดมันเช็ดรอแล้วเร็ว เออเออหอมคืนหน่อยสิไปไหนแล้วหอมคืนก่อนสิ ก่อนไปไง เออ มันต้องมีกำลังใจนิดนึงก่อนจะวิ่งหอมนะ หนึ่ง สอง เอาระวังระวังเดี๋ยวจะลากโมไปด้วยเฮ้ยไม่ติดไม่ติดเกี่ยวไม่ติด สิบห้าวินาทีแล้วครับ เอาเร็วๆช่วยกันเอาจากขึ้น เร็วยี่สิบวินาทีแล้ว ระวังด้วยระวังด้วย สามสิบวินาทีแล้ว เอาเร็ว เอาโมวิ่งตามมาเลย สี่สิบวินาที เอาเร็ว จากไปแล้วไม่มีวันกลับ โอ้โหนี่นี่ขึ้นนี่ ขึ้นมาโชว์เชียว แม่อาไม่ โมพี่เหนื่อยเหลือเกินเราไม่หอมแก้มโชว์เหมือนคู่ตะกี้เหรอจ๊ะ
หนูก็ทำสำเร็จ
อะไรนะ
หนูทำสำเร็จ
ยังเลยพี่ยังไม่เฉยเวลาเลยหนูเอ้ามานี่มาลิมมา สามคนช่วยกันเอาตับจากมาวางหลังกระบะเออเอาละ ฟังเวลาให้ดี หนึ่งนาที
ไอ้ยะ
ไอ้ยะ <laughs> นี่มันคนที่ไหนวะไอ้ยะ หนึ่งนาที ทำเวลาไป อยากหมดหนี้ไหมถามจริง
อยาก
แม่แม่ไปไหนแม่มานี่มาฟังมาฟังมาฟัง มาฟัง เป็นอัมพาตเป็นอัมพฤกษ์ด้วยยังไม่ถึงอัมพาตเป็นอัมพฤกษ์ หนึ่งนาทีถ้าเกณฑ์นี้ไม่เกินเวลาคุณป้าหมดหนี้ หนึ่งนาทีทำเวลาไป ห้าสิบวินาทีครับ โอ้โห วันนี้ครับกำนันตำบลหนองกระเจ็ดคุณจำรนอ่วมทองนะฮะวันนี้มายืนรูปหล่ออยู่กับเราตรงนี้นะฮะเตรียมตัวมามอบเงินปลดหนี้กับเรานะฮะวันนี้ทำไปได้ทั้งสิ้นรวมทั้งสิ้น หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า บาทใช้กำนันมอบเลยครับ อ่าใช้กำนันมอบเลยนะครับอ่ารับมาแล้วนะฮะ
ขอบคุณในการปลดหนี้ที่ช่วยปลดหนี้ให้ค่ะ
อ๋อเอาละนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมรายการของเรามาด้วยดีตลอดนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเจอกันใหม่นะฮะ ในวันเสาร์ต่อไปบ่ายสองโมงสี่สิบห้านาทีก็ขอให้ทุกคนโชคดีไม่มีหนี้สวัสดีครับ